สี่เนี่ยมองจากดาวอังคารก็รู้มันไม่ปกติหรอกเรารู้อยู่แล้ว นักโทษเนี่ยป่วยนี่ตายคาคุกนะไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาหาหมอนะจริง
เออ
แจกพาราอย่างเดียว
ๆผมแจกพาราอย่างเดียวคือถ้าใครเคยเข้าเข้าไปดูแผนก หมอไปดูโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในคุกก็จะรู้มัน มันเบสิกมากอะนะโอกาสรอดนี่ยากมากทีนี้เอ่อถามว่าผิดปกติไหมผิด
อ่า
แต่ว่าอันนี้คือต้องเรียกว่าจริงๆเป็นอีกคดีหนึ่งแยกออกไป คุณทักษิณเนี่ยรับโทษ ตามคำสั่งศาลตามคำพิพากษาศาลหนึ่งปีเนี่ยครบแล้ว คือคือ จะป่วยไปนอนอยู่ที่ไหนหรือว่าจะนั่งอยู่ในคุกมันก็คือนับเวลาเท่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยแกรับโทษครบแล้วแกไม่ควรจะต้องโดนเรื่องนี้อีก สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นคือถ้าเกิดเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสั่งการไม่เป็นไปตามกฎหมาย ก็ต้องไปตั้งเป็นคดีอาญาสอบสวนเจ้าหน้าที่เป็นวินัยเป็นอาญาเจ้าหน้าที่แล้วถ้าพบว่าที่เจ้าหน้าที่ทำเนี่ย ไม่ได้ทำด้วยตัวเองแต่ว่าได้รับคำสั่งมาจากใครก็ก็สาวไปให้ถึงคนนั้นแล้วก็ลงโทษเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่อยู่ดีๆศาลว่าเอ้ยการบังคับมันไม่เป็นไปตามกฎหมาย เอากลับไปติดคุกใหม่ไม่ได้ผมติดไปแล้วไม่งั้นผมผมเทียบตัวอย่างง่ายๆสมมุติเป็นนักโทษ วี วี ไอ พี ช่วงก่อนเราจะได้ข่าวว่ามีนักโทษ ชาวจีนทุนจีนเทาติดคุก ติดแล้วเป็นขาใหญ่อยู่ในแดนมีนักโทษคนไทยมีพัสดีคอยรับใช้ สามารถสั่งอาหารเข้ามากินเปิดแอร์ร้องคาราโอเกะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็คล้ายๆกันก็คือติดคุก แต่เงื่อนไขในการติดคุกมันไม่เหมือนคนติดคุกคนอื่นใช่ไหม ถ้าพูดจริงๆก็ก็บังคับโทษไม่เป็นไปตามคำพิพากษาแหละเพราะจริงๆถ้าติดคุกมันต้องแปลว่าไปติดคุกโน่นไปนอน เบียดเบียดอยู่ในห้องเหมือนนักโทษคนอื่นแต่อย่างเงี้ยศาลไม่เข้าไปดูถ้ามันจะผิดมันก็ต้องไปสอบพัสดีเป็นอีกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เป็นอีกคดีหนึ่งว่าทำไมทำอย่างนี้แต่มันไม่ใช่ศาลเข้าไปดูว่าไอ้นี่มันมันมันติดคุกไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนี่ให้เอาไปติดใหม่มันมันไม่มีนะเทียบเทียบเคียงกันมันก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่ศาลเข้าไปยุ่งกับเข้าไปตรวจสอบอย่างนี้จริงๆมันขัดเรื่องหลักการแบ่งแยกอำนาจ